กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ BLACKPINK ละกันนะครับ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า เวลาเห็น BLACKPINK โดนกดเราไม่รู้สึกสงสารสาวๆหรือว่า BLINK เลยนะสงสารด้อมอื่นมากกว่าโดนกดแต่ละอันนี่กระทบทั้งวงการด้อมอื่นมาอ่านนี่มีสำลักอ่ะดังแค่ในอาเซียนอัลบั้มใน iTunes ขึ้นอันดับหนึ่ง ห้าสิบสอง ประเทศสูงสุดใน จี จี อันดับที่สองก็ยังเป็นของ BLACKPINK ที่ สี่สิบสอง ประเทศมันดังแค่ในอาเซียนยังไงแล้วถ้าวงที่ดังแค่ในอาเซียนยอดยังยืนหนึ่งแล้ววงอื่นหรือวงของด้อมที่กด BLACKPINK จะให้เรียกว่าอะไรอ่ะถ้าตามวิชาตรรกศาสตร์ม สี่ ที่หนูเพิ่งเรียนมาจะบอกว่าประพจน์นี้ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ไม่สมเหตุสมผล วิว YouTube เยอะเพราะฟรีเอ้าแล้ววงอื่นเสียตังค์ดูหรือไงก็ฟรีเหมือนกันยอดน้อยกว่าแล้วหาเรื่องมากดเขาอีกเฮ้อแล้วอย่างอื่นที่เสียตังค์หลายๆยอดก็ยืนหนึ่งนะเช่นอัลบั้มรายได้การทัวร์คอนหลักๆนี่สองอันนี้เลยคือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าด้อมไหนอ่ะที่ชอบกดแต่ BLACKPINK ชื่อเสียงระดับนี้ก็เหลือไม่กี่ด้อมหรอกที่พอจะกดได้คือจะบอกว่าถึงวงตัวเองยืนหนึ่งในบางเรื่องแต่ไม่ใช่ว่าตัวเองจะไปกดเขาจมดินขนาดนั้นบางคอนเทนต์ตัวเองยืนหนึ่งเขาก็ยืนสองยืนสามไม่ใช่นูกูซัมเมื่อไหร่แต่หลายเรื่องที่เขายืนหนึ่งตัวเองนี่มี ห้าถึงหก เลยนะตัวเองมองบ้างดิอย่าพยายามกดคนอื่นเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นเลยให้ผลงานตอบแทนดีกว่าเหมือนพังทันน่ะเห็นแล้วสงสารแอนตี้เลยไม่มีอะไรให้แขวะเลยแล้วมากด BLACKPINK ขนาดนี้ด้อมอื่นมาอ่านเขาจะรู้สึกยังไงคงแบบโอ้โหยอดขนาดนี้ยังโดนแล้วชาวบิงก็เหมือนกันนี่ก็อ่อนไหวตามน้ำเข้าไปเขากดก็ยอมรับซะงั้นตอนนี้ จี จี อ่ะมันไม่มีใครยืนหนึ่งเดี่ยวๆเหมือนบอยแบนด์แบบพังทันหรอกต่างคนต่างเป็นอันดับหนึ่งในทางของตัวเองหรือแม้แต่ในเกาหลีที่ชอบน้อยใจกันจังว่าไม่ดังหลายๆยอด BLACKPINK ก็ยืนหนึ่งใน จี จี เช่น จำนวนชั่วโมงพัก Unique Listeners ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ Melon แอปฟังเพลงยอดนิยมอันดับหนึ่งของเกาหลีส่วนเรื่องแดซังเลิกคิดถึงมันเถอะตัวเองต้องยอมรับได้แล้วหรือเป็นสิ่งแรกที่ตัวเองต้องคำนึงในหัวก่อนที่จะมาติ่งเลยว่าใครตัวเองไม่เหมือนคนอื่นเขาเทียบให้เห็นภาพ BLACKPINK ก็เหมือนเด็กที่เรียนดีแต่คะแนนจิตพิสัยแย่เรียนดีแค่ไหนเรียนดีแค่ไหนก็ไม่ได้เป็นนักเรียนดีเด่นน่ะเห็นภาพเลยไหมดังนั้นเลิกคุยเถอะแดซังไปดูว่านั่นฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่าก่อนหน้านี้มีแอดมินของบ้านเบสชาร์ตบ้านใหญ่ของวงหนึ่งเขาพูดไม่ดีเกี่ยวกับเจนนี่ครับไม่ดีที่ว่าคือร้ายแรงมากแต่เป็นแค่แอดมินคนนั้นคนเดียวครับแอดมินแอคนั้นก็ออกมาขอโทษและไล่คนนั้นออกนอกนั้นก็ดราม่าในด้อมบิงกันเองเนี่ยแหละหรือไม่ก็แอนตี้แฝงตัวใช้รูปสาวๆแต่ก็ปกติแหละมีเรื่องอย่างนี้ตลอดไม่ได้แปลกใจอะไร ผมก็ตามดราม่าห่างๆ แต่ไม่ได้เอาตัวเองไปด่าไปล่าสาบพวกนั้นเสียเวลาเปล่า report ปุ๊บมันผุดมาใหม่ได้ง่ายๆนะฮะ ความคิดเห็นที่สองนะครับผม อยากให้เจ้าของกระทู้ปงเรื่องแบบนี้เหมือนผมครับ ใครจะกดจะด่ายังไง ปกป้องในส่วนที่เราทำได้ก็พอ ถ้าในทวิตจะไปไล่ด่าไล่ report มันก็สมัครใหม่มาด่าปั่นกันต่อ เพราะยังไงเราก็รู้ความจริงอยู่ว่าสาวๆทำสถิติเยอะแค่ไหน ผมไม่สนใจเปรียบเทียบกับวงเก่าวงอื่นแล้ว ตอนนี้ลุ้นขึ้นไปเทียบกับ Little Mix Spice Girls แล้วครับ เรารักสาวๆเหมือนกัน เราก็คอยทวิต คอย support ในเรื่องที่ทำแล้วมีความสุข อย่าเอาตัวเองไปอยู่กับพวกแอนตี้ ทวิตก็ตามแค่บ้านชาร์ตข่าวสารก็พอครับ ด้อมอื่นเขาคงอิจฉาวง BLACKPINK เป็นเรื่องธรรมดา วงจะประสบความสำเร็จระดับโลก น้องแอนก็จะเยอะนิดนึงแหละ ทำใจเถอะ รอถ้าได้แกรมมี่มาก่อนดิ เอาไว้มอบเป็นของขวัญให้น้องแอนทั้งหลายทั้งปวงเถิดนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม ไม่ว่าสาวๆจะได้รางวัลหรือประสบความสำเร็จอะไร แอนตี้ก็หาทางแซะได้หมดครับ ตั้งแต่วงออกมาใหม่ๆ สาวๆตบหน้าน้องแอนมานับครั้งไม่ถ้วน น้องแอนก็เปลี่ยนเรื่องไปเรื่อย จนล่าสุดเถียงกันเรื่องผู้เชี่ยวชาญ มีหลายๆคนจากอีกด้อมบอกว่าให้รอฟอบเกาหลีเลย สาวๆก็ตบหน้าน้องแอนเป็นครั้งที่ล้านฟอบเกาหลีที่อ้างนักอ้างหนา ปรากฏว่า BLACKPINK ได้ที่หนึ่งทีงี้ทำไงต่อ น้องแอนก็แถไปได้เรื่อยๆ เฟิร์ฟเกาหลีเชื่อถือไม่ได้บ้าง เฟิร์ฟเกาหลีมั่วบ้าง เฟิร์ฟเกาหลีจัดกันไม่มีอ้างอิง บาบาบา แล้วผมก็ไปเห็นน้องอินหลายแซะในนี้นี่แหละนะฮะ สุดท้ายมีคนไปถามคนนั้น เขาออกมาบอกว่าให้ข้อมูลคร่าวๆไป ไม่คิดว่าจะเอาไปเรียงแบบนั้นจริงๆ เขายังบอกเลยว่าไม่ได้เป็นคนบอกให้เขียนด้วยซ้ำ เดี๋ยวต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เหนือสิ่งอื่นใดแนะนำให้เลี่ยงคำว่าด้อมอื่น หรือเหมารวมดีกว่านะครับ มันก็แค่คนบางกลุ่ม กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ก็ว่ากันอีกที แต่ไม่ใช่ทั้งหมดแน่ๆ การเหมารวมก็เป็นชนวนต่อการทะเลาะเช่นกัน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ ส่วนเรื่องโดนกดนี่ มันก็มีที่เราโดนหาเรื่องและเราไปหาเรื่องเขาเหมือนกัน แฟนคลับมือใหม่ไปก่อเรื่องก็เยอะ บางโพสต์นี่เห็นแล้วต้องมองบนเลย ตีกันไปมา ควรเลือกอ่านเฉพาะเรื่องที่เราสบายใจ แย้งได้ตามข้อมูลที่มี และไม่เบี่ยงเบนประเด็นไปจากที่เจ้าของกระทู้นั้นๆ ต้องการ ไปต่ออีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม จริงๆน้องแอนนี่ควรจะเหนื่อยและรับรู้ได้แล้วนะ ว่ากดเท่าไหร่สาวๆก็หาเรื่องมาตบกลับ บางทีก็มีคูณสองได้ตลอด น่าจะรู้ได้แล้วว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไร้ประโยชน์แค่ไหน ชอบวงไหนคนไหนก็เอาเวลาไปหวีดศิลปินไอดอลที่ตัวเองชอบ ให้ศิลปินไอดอลเขาดีใจว่ามีคนสนับสนุนเขาเถอะ มากดมาว่าวงคนอื่นไม่ได้ทำให้วงตัวเองดังขึ้นนะ แต่อวยวงตัวเองทำให้วงที่ตัวเองชอบดังขึ้นแน่นอน อย่าง ทวิตเตอร์ ปั่นแท็กวงตัวเองไปยังไงก็มีคนพูดถึง เวลาปั่นดราม่าวงอื่น น้องแอนคิดว่าได้ทำร้ายวงอื่น แต่จริงๆกลับมาทำให้วงนั้นอยู่ในกระแส อย่าลืมว่าคนสมัยนี้ชอบดราม่าส่วนแฟนคลับสาวๆ BLACKPINK ไม่มีคนดังคนไหนไม่เคยเจอดราม่าที่จะชอบวงนี้ต้องใจนิ่งเหมือนจีซู ความคิดเห็นไม่ดีไม่สร้างสรรค์เท่ากับไร้ประโยชน์ไม่อ่านหรือถ้าหลวมตัวอ่านไปแล้วก็อย่าไปใส่ใจให้มันมากคิดเสียว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม ถึงจะแท็กแต่ BLACKPINK แต่มีคนตามสารแหน่เยอะนี่ก็อาจโดนแคปไปกดได้เห็นมาหลายครั้งแล้วที่แท็กแต่ BLACKPINK แต่เมนวงอื่นเอาไปแซะขนาดผู้ที่ตั้งโปรไฟล์รูปเป็นลิซ่ายังแซะวงเลยเพราะเอารูปน้องขึ้นแต่อยู่อีกด้อมหนึ่งพวกป้าข้างบ้านอนุบาลหมีป่าตามสารแหน่ไม่เว้นวันเรื่องบางเรื่องก็รู้ดีกว่าบิงอีกผลงานมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองต่อให้บางคนไม่ยอมรับแต่เฟซมันจะยืนยันทุกสิ่งแต่ทุกวันนี้หุบปากไปได้หลายเรื่องแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยละกันนะครับคลิปหน้าอยากพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ